น้องเปรมนะครับ ลำบูชาจตุรเทพยักษ์นะครับ อาจารย์และ5ด้วยใช่ไหม และอีกสุดท้ายของสุดท้ายนะครับ5นะครับสการะวันทาท้าวเวสสุวรรณโรงเรียนบ้าน โนนดั้งอาจารย์กล่าวชื่อผิดหรืออ่านผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ อ๋อน้องเฟรนนะครับอาจารย์อ่านผิดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงน้องเฟรนนะครับน้องเฟรนอย่าโกรธนะลูกนะ อาจารย์อ่านผิดนะคะ ในขณะที่ท่าน กำลังปักเครื่องปักธูปเครื่องสังเวยนั้นนะครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นสะพานบุญอันนี้สำคัญมากครับใครอยากมีเงินขวัญถุงขวัญกระเป๋าติดตัวท่านไว้นะครับท่านทำตามอาจารย์มีแต่รวยกับรวยนะครับ ให้ท่านนำแบงค์2ใบไปเสียบไว้ที่ยอดบายศรีจากนั้นให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานขอต่อเทพยดาขอต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณขอนำเงินนี้กลับไปเป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋าติดตัวท่านไว้1ใบขอให้เงินเต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าไม่มีวันเงินหมดกระเป๋านะครับส่วนเงินที่ติดยอดบายศรีไปนั้น1ใบอาจารย์จะขออนุญาตนะครับรวบรวมและถวาย แก่พระเดชพระคุณพระคุณเจ้า พระอุดรนิพากโรนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดโนนสำโรงนะครับเพื่อบูรณะวัดนะครับเป็นพุทธบูชาสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับรวบรวมทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับใครอยากรวยใครอยากมีเงินติดกระเป๋าเต็มกระเป๋าให้ท่านทำตามอาจารย์รวยเอากล่าวตามอาจารย์หน่อยทุกคนรวย ดังๆหน่อยรวย รวย รวย เป็นเศรษฐี เงินสดสด อ้าวใครอยาก เป็นเศรษฐี พูดจนไมค์ตัดต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ปีพาทดนตรีไทยบรรเลงเพลงเทวาประสิทธิ์แล้วนั่งกิน นางลำจะลำตอนไหน โอ้อาจารย์อ่านผิดนะครับชุดที่4น้องเฟรนแล้วก็ หมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพอประนำพิธีเริ่มโล่งๆแล้วนะครับ นางลำก็ เริ่มลำได้เลยนะครับ ธูปนะครับท่านที่มีไฟแช็ก ก็หยิบไฟแช็กขึ้นมาแล้วก็จุดท่านที่ไม่มีไฟแช็กก็จุดที่ด้านหน้าประรำพิธี